สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับ ผมแมวน้ำผู้ช่วยวิศวกร อาร์ แอนด์ ดี ครับ
ผมนะครับแดนนะครับวิศวกร อาร์ แอนด์ ดี ครับ
วันนี้เราสองคนจะพาอ่าท่านผู้ชมเข้ามาชมอะไรครับ
ครับวันนี้นะครับพวกเรานะสองคนนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับสินค้าตัวใหม่นะครับของทางเรานะครับนั่นก็คือ
ครับ
เหล็ก C-line นะครับ ที่เราเห็นตรงหน้าตรงนี้นะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับก็คือเครื่องจักรนะครับที่ใช้ในการแปรรูปนะครับจากเหล็กแผ่นเรียบนะครับเป็นเหล็ก C-line นะครับมาดูข้างหน้าก่อนเลยนะครับ ทางหน้าหน้าเครื่องเลยนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นที่ใส่ตัวแผ่นเหล็กที่เราจะใช้ในการแปรรูปนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น
ครับ
uncoiler นะครับแล้วก็จะมีม้วนเหล็กตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับ เหล็กที่เราจะใช้ในการแปรรูปนะครับตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับหน้ากว้างอยู่ที่หน้ากว้างของตัวแผ่นเหล็กนะครับจะอยู่ที่สองร้อยหกสิบมิลลิเมตรความหนาเนี่ยจะอยู่ที่สองมิลพอเราติดตั้งตัวแผ่นเหล็กเข้าสู่ในตัวของ uncoiler เรียบร้อยนะครับเราก็จะนำมาใส่เข้ากับตัวเครื่องนะครับโดยผ่านเข้าไปในตัวเครื่องโดยการใช้เป็นลูกกลิ้งเป็น roller เข้าไปพอเราใส่เข้าไปแล้วนะครับเรากด run เครื่องนะครับลักษณะในการ run เครื่องก็จะเป็นแบบนี้ตัวแผ่นเหล็กนะครับก็จะไหลไปตามลูกล้อตามเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมาผ่านตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้วัดระยะความยาวนะครับเราสามารถกำหนดระยะความยาวของตัวเหล็กที่เราจะใช้ในการรีดได้นะครับโดยตัวนี้จะเป็นตัวในการวัดพอเราผ่านตัววัดมานะครับก็จะขึ้นมาสู่ของการเจาะรูนะครับเจาะรูตรงนี้นะครับมันจะมีตัวเจาะรูทั้งหมดสองตัวเนาะก็คือตัวนี้นะครับตัวที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นการเจาะสองรูทางด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นการเจาะหนึ่งรูนะครับรูก็จะเป็นแบบนี้หนึ่งรูนะครับแล้วก็จะมีตัวตัดนะครับตัวนี้เนี่ยจะใช้ในการ ตัดโดยการที่ ตัวแรกมันจะเป็นวัดความยาวใช่ไหมครับพอเราวัดเรากำหนดความยาวให้กับตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องเนี่ยก็จะตัดในความยาวที่เรากำหนดเอาไว้
อืม ครับ
นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราผ่านในเรื่องของกระบวนการมาข้างต้นนะครับก็จะเข้าสู่ในการแปรรูปนะครับ พอในการแปรรูปตรงนี้นะครับก็จะมีตัว roller นะครับในการขึ้นรูปตัวเหล็กแผ่นเรียบนะครับให้กลายเป็นเหล็กตัว C หรือ C line ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากด run เครื่องไปตัวแผ่นเหล็กนะครับก็จะไหลไปตามแนวของเครื่องนะครับ แล้วก็จะขึ้นรูปมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะตั้งแต่ลูกกลิ้งทางด้านนู้นนะครับถึงลูกกลิ้งตรงนี้ นะครับก็จะขึ้นเหล็กพับฉากขึ้นมาแบบนี้นะครับฉากสองฝั่งนะครับแล้วก็มีปีกตรงนี้ขึ้นมานะครับ พอเราผ่านในเรื่องของการพับฉากพับปีกขึ้นมานะครับก็จะขึ้นสู่ในกระบวนการที่ เป็นทำเป็นร่องนะครับทำเป็นร่องตรงนี้นะครับ ตลอดแนวนะครับแล้วก็จะมีการ ปั๊มลายตรงนี้เกิดขึ้นมาในกระบวนการตรงนี้นะครับ
อันนี้เป็นลายแบบสำเร็จรูปมาเลย
ใช่ครับอันนี้เป็นลายสำเร็จรูปที่ตัวเครื่องผลิตเนี่ยทำได้นะครับณตอนนี้นะครับพอเราผ่านในเรื่องของกระบวนการก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับในช่วงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการ
อืม ครับ
ทำฉากนะครับมันจะเป็นการทำฉากของทั้งสองฝั่งเนี่ยให้ได้ฉากเก้าสิบองศา
ครับ
นะครับ พอเราผ่านในเรื่องของกระบวนการแปรรูปทั้งหมดตั้งแต่ต้นเครื่องนะครับถึงถึงท้ายเครื่องตรงนี้นะครับมันก็จะรีดออกมาเป็นเหล็ก จากแผ่นเรียบจะกลายเป็นเหล็กตัว C
อืมครับ
แบบนี้นะครับเป็น C line แบบนี้นั่นเองนะครับ
โอเคแล้วตัวอ่าเหล็กรีดซีลายแบบเนี้ยมีคุณสมบัติหรือจุดเด่นยังไงบ้างครับ
ครับต้องบอกก่อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะนำไปใช้ได้หลากหลายประเภทนะครับที่เราเห็นหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นการในเรื่องของการนำไปใช้เกี่ยวกับโครงสร้างนะครับสองก็คือเกี่ยวกับการทำแปรหลังคานะครับ
ครับ อืม
ทำจันทันนะครับแล้วก็งานโครงสร้างต่างๆนะครับ
อืมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายเลย
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้ได้ รับมาตรฐานนะครับรองรับจากทางวิศวกรโยธาด้วยนะครับ
เอ๊ะอันนี้เดี๋ยวสอบถามนิดนึงตัวเหล็กตัวเนี้ยตัวซีไลน์ตัวเนี้ยเป็นสนิมง่ายไหมครับ
ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าด้วยความที่วัสดุตัวนี้นะครับเป็นแผ่นเหล็กซึ่งเป็นวัสดุเหล็กกาวไนท์
ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยจะการทนทานในเรื่องของการการสนิมเนี่ยมากกว่าตัวเหล็กรูปพรรณที่เราทาสีกันนะครับ
อืม ครับผม แล้วในส่วนของตัวสเปคที่สามารถทำได้เนี่ยประมาณยังไงบ้างครับ
ครับตัวเหล็กตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็บอกกันเลยว่าตอนนี้เครื่องของเรานะครับ พับตัวนี้ออกมานะครับหน้ากว้างตรงนี้นะครับ นะครับหน้ากว้างตรงนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลนะครับ ส่วนปีกตรงนี้ ฉากตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบมิลนะครับแล้วก็ปีกตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ยี่สิบมิลนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้จะเป็นขนาดที่ณตอนนี้ที่เราทำอยู่นะครับแต่ ที่ทางคุณแมวน้ำเนี่ยนะครับถามผมมาก็คือถ้าสมมุติว่าลูกค้าต้องการขนาดอื่นเนาะก็คือเราสามารถที่จะทำได้เพราะว่าเรามีเครื่องจักรเป็นของตัวเองนะครับเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนลูกกลิ้งต่างๆตั้งค่าต่างๆเนี่ยให้ได้ตามขนาดที่ลูกค้าต้องการได้
ก็คือสามารถ adapt ตามความต้องการของลูกค้าได้
ใช่ครับ
โอ
แล้วก็ในเรื่องของความยาวนะครับความยาวตัวนี้นะครับสามารถรีดได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะต้องการที่จะนำไปใช้งาน
อืม
นั้นๆนะครับ
ครับผม ก็สะดวกสบายตอบโจทย์
ใช่ครับ
ใช้งานหลากหลายมากเลยแล้วถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่กำลังชมคลิปและสนใจ เหล็กรีดซีลายน์แบบนี้สามารถติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ครับก็คือถ้าสมมุติว่าลูกค้าสนใจนะครับตัวสินค้าตัวนี้ที่เป็นตัวใหม่ของเรา
ครับ
นะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับแล้วก็ลิงก์ติดต่อด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้น้องเขาขึ้นไว้ให้นะครับ
ครับ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ